กันยามาแรง ตลาดรถยนต์คึกคัก ยอดขาย 74,000 กว่าคัน เติบโต 15.6% รายงานข่าวจากโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทย นายสุรศักดิ์ สุทองวัน รองกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทย รายงานสถิติการขายรถยนต์ประจำเดือนกันยายน 2565 มีปริมาณการขาย 74,150 คัน เพิ่มขึ้น 15.6% เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่ผ่านมา โดยตลาดรถยนต์นั่งมีอัตราการเติบโตลดลง 8.6% เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่ผ่านมา ด้วยตัวเลข 23,074 คัน เป็นผลมาจากการชะลอตัวของตลาดในช่วงฤดูฝน ซึ่งลูกค้ามีความกังวลต่อสถานการณ์น้ำท่วมที่เกิดขึ้นทั่วไป ส่งผลให้เกิดการชะลอการตัดสินใจซื้อ ขณะที่ตลาดรถยนต์เพื่อการพาณิชย์ ซึ่งมีส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศ ยังคงเดินหน้าอย่างต่อเนื่อง ด้วยอัตราการเจริญเติบโต 31.4% และตัวเลขการขาย 51,076 คัน สะท้อนให้เห็นถึงการพลิกฟื้นของเศรษฐกิจที่กำลังดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง แต่การขาดแคลนชิปในการผลิตยังคงเป็นปัญหาสำคัญ นายสุรศักดิ์กล่าวต่อไปถึงแนวโน้มตลาดรถยนต์ในเดือนตุลาคมว่า ตลาดรถยนต์กำลังเดินหน้าเข้าสู่ช่วงไฮซีซั่นในไตรมาสสุดท้าย โดยปิดตัวเลขการขายไตรมาสที่ 3 ด้วยตัวเลข 633,687 คัน มากกว่าสถิติการขายในช่วงเดียวกันของปีที่ผ่านมา 19.1% และมีแนวโน้มเดินหน้าอย่างต่อเนื่องจากสภาพเศรษฐกิจโดยรวมที่กำลังฟื้นตัวจากสถานการณ์โควิด-19 และยังเป็นช่วงฤดูการขายไฮซีซั่นของสินค้าทุกประเภท ประกอบกับการทุ่มแคมเปญและกิจกรรมการตลาดในพื้นที่ของรถยนต์ทุกยี่ห้อ ก่อนจะไปปิดตัวเลขการขายประจำปีในงานมอเตอร์เอ็กซ์โปช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนถึงต้นเดือนธันวาคม ส่วนสถิติการจำหน่ายรถยนต์โดยรวมในเดือนกันยายน 2565 ปริมาณการขาย 74,150 คัน เพิ่มขึ้น 15.6% โดยยี่ห้อรถที่มาเป็นอันดับหนึ่งก็คือ โตโยต้า 22,954 คัน เพิ่มขึ้น 14.9% ส่วนแบ่งการตลาด 31.0% ตามมาด้วยอันดับที่ 2 อีซูซุ 21,598 คัน เพิ่มขึ้นถึง 58.2% ส่วนแบ่งการตลาด 29.1% และอันดับที่ 3 ฮอนด้า 6,793 คัน เพิ่มขึ้น 7.6% ส่วนแบ่งการตลาด 9.2% ติดตามข่าวสารและสาระความรู้ดีๆ ได้ที่ TechLife Thailand ทุกวันเลยนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดเปิดแจ้งเตือน Channel ของเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ